การแข่งขันเชียร์ครั้งที่หนึ่ง นะครับโดยเราจะเริ่มเก็บคะแนน โดยเรียงจากระวีวัฒนาเมฆราชนฤนาถจักรินและบุษราคำรอฟังสัญญาณจากสภานักเรียนครับ
คณะกรรมการสภานักเรียนพร้อมแล้วครับ